เอาเลย
การที่เราจะไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ ผมจะบอกให้นะ มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันยาสามัญประจำบ้านเนี่ยนะเราควรติดกันไว้ แต่ทุกคน ควรฟังผมมีสี่คน สี่คน สี่คนก็ยังไม่พอห้าคนแล้วก็หน้าหัวเราะสี่คนไม่พอมาห้าคนเว้ย สี่คนสี่คน พอไอ้สัตว์
อะไร
พอแล้ว
เอาอีก
ชายเป็นอะไรมากป่ะ
เอาอีก
เอาเหี้ยอะไร ชาย
บอ
ไอ้ชายมึงเป็นอะไรมึงปิดเถอะมันแสงไม่เข้าตาเนี่ยแสงของแฟลชของอะไรมึงเนี่ย
กูเป็นเพื่อนมึงไง มีด้วยเหรอ
กูพูดดีๆกับมึงนะชายมันเริ่มร้อนแล้วไอ้สัตว์เอาไงเอ้ยชาย ชาย ไอ้ชายเป็นอะไร โอ้โห
บอ
ปิดเถอะชายมันไม่ไหวว่ะมันร้อนอ่ะ ชาย มันใช่มันร้อนจริง
โอเคโอเค
ปิด
เดี๋ยวมึงบอกรักแฟนคลับก่อนตามนักจุ๊บๆก่อน
ผมรักทุกคนเลย กูต้องทำให้มึงหน่อย ไม่ทำก็ไม่ได้ ชายพอแล้วมันอายไม่ใช่หรอก